ว้าว unit ตึงเพาะ bug โอ้โคตรโหดตัวนี้ godly ที่อัปเดตมาใน patch เนี้ยมันมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันครับ ตัวแรกก็คือ Rainbow Future Last Clock คือเท่อยู่ แล้วก็อยากได้ แต่คือเงินผมมีจำกัดครับ ก็เลยต้องเลือกไง ว่าจะเอา Fallen Titan ไอ้เจ้าตัวนี้ผมก็อยากได้นะ แต่ตอนเนี้ยคือ gem จำกัดจริงๆ อยากจะลองใช้เพราะว่ามันมี bug ด้วยช่วงนี้ ก็เลยย้ายเซิร์ฟครับ ตึงเอาเรื่อง 64,000 อีกอย่างนึงครับ คุณสามารถได้ฟรีจาก pass ตรงนี้ ไม่ว่าคุณจะเล่นในด่านไหนคุณก็จะได้ EP แต่ว่าใช่แล้วครับ ผมอยากจะได้ในวันนี้ไงฉันอยากจะมีสิทธิ์กับเขาบ้างอะนะ จัดไป เสียดายก็เสียดาย 64,000 gem แม่เจ้า โอ้ DPS อยู่ 130,000นะทุกคน แต่ว่ามันมีความสามารถพิเศษอะไรอีก เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ทุกคนได้เห็นเองนะครับ ใจไม่ใจก็พกไปแค่2ตัว คือตัวฟาร์มตัวเดียวเนี่ย ก็เกือบจะเอาชนะด่านธรรมดานะ แต่จะเอา Fallen Titan Clock ไปด้วยนะครับทุกคน เพื่อสำแดงพลังใหม่ของเรานะครับ พูดง่ายๆว่าอยากอวด เอาเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ทุกคนครับผมลืมว่าตัวฟาร์มของเราเนี่ย ต้องใช้เงิน 250 ผมถึงจะมีสิทธิ์ ไม่แน่เฮ้ยจะเครียดไปทำไมวะ ก็แค่ skip wave แล้วก็ยิ้มเข้าไว้ครับ หลังจากนั้นเราก็ summon ตัวออกมาจากฐาน เพราะด่านเนี้ยมันเดินไกลอยู่นะ ทุกคนกว่าจะถึงป้อมเราเนี่ย เราสามารถที่จะเอาตัวฟาร์มตัวนี้ไปได้ และนี่คือสิ่งที่ผิดพลาดครับทุกคน ยังดีที่ด่านนี้เป็นด่านที่มันเดินไกล ถ้าไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะบ้านเกือบแตกตุยเย่ แต่ยังไงก็ตามครับบอกเลยว่าเจ้าเนี่ยมัน summon ออกมาแล้วมันตึงนะครับ ผู้เล่น VIP คือมึงรวยมาก summon ลูกกระจอกกิกี้ออกมา หลังจากนั้นครับไม่รอช้า วิ่งยิง เก็บมันไป ซอยทีบะหมี่เกี๊ยว ซอยทีบะหมี่เกี๊ยว ตัวละเม็ดตัวละนัด ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้อง summon Fallen Titan เพราะว่าตอนเนี้ยเงินของเรามันมา มันพลั่งพลู จัดไปให้เขารู้ว่าเราเนี่ยมีตัวโหดหล่อเหมือนกันนะ มองแว็บแรกเนี่ยผมนึกว่าเป็นไตไททันใน map รองเลยทุกคน แต่ออร่าสีดำเนี่ยมันโคตรเท่ หรือมันเปิดบังไคอยู่วะ ดูดิ บังไคสับ สับ สับเป็น damage แบบ piercing เจ้าพวก toilet บอกไม่ทันได้ซิ่งเลย โดน piercing ไปก่อน มุกแห้ง มุก5 บาท10 บาท เราก็เล่นนะครับจังหวะนี้ เสียบ เสียบ ถึงกับดุ้ง ถึงกับดุ้ง ดุ้งอยู่หน้าป้อมอะครับ ดุ้งอยู่หน้าป้อม และถ้าทุกคนสังเกตดีๆครับ มันจะมี skill อยู่หนึ่ง skill คือ skill เนี้ยผมอ่านก็ยังงงอยู่นิดๆนะครับ เพราะว่า skill นี้มันเหมือนกับว่าจะมีความสามารถทำให้ toilet ที่มีพลังชีวิตเยอะเนี่ย เหมือนกับหยุดนิ่งหรือย้อนกลับไปอะไรสักอย่างนึงนะครับ แล้วก็ unit ที่พลังน้อยเนี่ยก็จะถูก slow ด้วยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่เลย คือแอบงงนิดๆแต่ถ้าเราใช้เนี่ยก็น่าจะเข้าใจมากกว่านี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวรอให้มัน cooldown แล้ว cooldown นานซะด้วยผมว่า skill น่าจะโหดอยู่ ตอนนี้คือ skill ใช้ได้แต่ผมไม่กล้ากดใช้ว่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันไม่มีตัวที่เลือดเยอะๆไง เดี๋ยวรอ wave ท้ายๆกัน เฉพาะ wave นี้คือโดนกีกี้ของลูก VIP เนี่ยจัดการก็ตุยกันหมดแล้ว คือไม่รู้ว่าจะใช้ skill ตอนช่วงไหน ผมว่าต้องรอ wave ที่ 50เอ้ยจุ๊ก เดี๋ยว คือ มึงลักพาตัว fallen Clockman ของกูอย่างนั้นเหรอแมกเนต มันย้ายตัวของเราไปไหน ใช้เงิน up ก็แพงตอนแรกคิดว่าจะหายครับ มันโยกมาอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร ความสามารถของแมกเนตมั้งหรือว่าเป็น bug อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เท่อยู่นะทุกคน มันหล่อว่ะไอ้นี่ เสียบประจาน ตาย wave 44 ยังไม่ได้ใช้ skill ตายผมอะจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวตัดไปในช่วงที่ผมใช้ skill skill มันเหมือนหยุดเวลา แต่ว่ามันมีตัวยิกยิกด้วยนะครับ ตัวเลือดเยอะๆเหมือนมันยิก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 ซอยถี่บะหมี่เกี๊ยวกันอยู่ ซอยถี่บะหมี่เกี๊ยว ซอยถี่บะหมี่เกี๊ยว เรื่อง damage นี้ไม่ต้องพูด เจ็บคอ damage DPS เนี่ยโคตรสูง อุ้ย ทุกคน โหดอยู่ คือหยุดเวลาโคตรนานครับ มันหยุดหรือมัน stun อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ถึงแม้ skill จะหมดครับ แต่มันยังมีเอฟเฟกต์ตามมาอยู่เห็นปะ ยิกยิกผมว่าอันนี้ bug ว่ะ แม่งไม่ใช่ละ อันนี้ผมว่า bug ว่ะ ถึงแม้ว่าบอสจะออกมาครับ แม่งก็ติด bug อยู่ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าเป็น bug หรือเป็น skill ผมว่าน่าจะเป็น bug ว่ะ ถ้าเป็น skill เนี่ยมันคือมันโหดเกินนะครับ มันเป็นตัวระดับ godly เอง จะโหดเกินหน้าเกินตาพวก ultimate ไปได้ไง ตุยซะ ไอ้เจ้าแมกเนตโกลเด้น ตุยอยู่แน่ป้อม โดนเสียบ เสียบเสย เสียบเสยจากข้างล่างขึ้นบนตายตุยเย่ เฮ้ย น่าสนใจนะครับ ถ้าเราไปเล่นใน Endless Mode เนี่ย มันจะขี้โกงขนาดไหน ว่าแล้วครับ เราก็มากันเลยฮะ ผมเล่นแบบ Full Auto จนถึง wave 135 นะครับ ซึ่งผมเกิดใช้ skill ไปตอน wave ที่ 92 คือมันยังติด bug อยู่เลยว่ะ ถ้ามีตัวที่ DPS ตึงกว่านี้ แล้วก็มีตัว buff DJ ที่ผมไม่น่าขายไปเลยเนี่ย ผมว่าแม่ง เดือดอยู่นะทุกคน เจ้านี่น่าจะเดือดอยู่นะ แล้วถ้าเป็นตัวชายนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับ แม่งโหด โหดแบบ คือโหดพอ bug อะ ไม่รู้ว่าเป็น bug เป็น skill หรืออะไรนะครับ แต่ คือถ้าจะเล่นให้ติดบอร์ด ผมว่ามีตัวเนี้ย ผมว่าติดบอร์ดได้ว่ะ เอาดิ wave ที่137อะ full auto อะแต่ถ้าจะติดบอร์ดนี่มันเท่าไหร่250กว่า ผมว่าผมไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้นหรอก น่าจะต้องปล่อยแตกครับ จนถึงประมาณเนี้ย น่าจะ เราจะต้องปล่อยแตกแล้วเพราะว่าผมไม่มีเวลาผมต้องไปทำงานต่อ เฮ้ยเสียดายมากครับถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็ น่าจะเดือดเดือดอยู่นะเดี๋ยวเหลืออีกตัวนึงเดี๋ยวผมไปเล่นคลิปหน้านะครับวันนี้ติดงานจริงเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันครับบ๊ายบาย